ความคืบหน้าเหตุระเบิดซ้ำลูกสองเส้นทางรถไฟหาดใหญ่ปะดังเบซาตำบลท่าโพอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาจุดเดิมที่เกิดระเบิดรถไฟเมื่อวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมาล่าสุดพลโทสานิตสกุลตนาถแม่ทัพภาคที่สี่ได้ลงพื้นที่ที่เกิดเหตุและเปิดเผยว่าเบื้องต้นได้มีการพูดคุยกับผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องถึงสถานการณ์ในปัจจุบันซึ่งขณะนี้การทำงานของกลุ่มก่อความไม่สงบเลือกก่อเหตุนอกพื้นที่เฝ้าระวังเดิมทีมีการก่อเหตุในแค่พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลาเท่านั้นแต่หลังจากนี้ทุกฝ่ายต้องวางแผนมาตรการคุมเข้มเพิ่มโดยเฉพาะเมืองใหญ่ในพื้นที่หลักของการท่องเที่ยวพื้นที่สำคัญด้านเศรษฐกิจสถานที่ราชการที่มีความล่อแหลมในการก่อเหตุแต่ต้องเฝ้าระวังในพื้นที่เป้าหมายเดิมด้วยเพื่อความไม่ประมาทและลดความสูญเสียและขอความร่วมมือจากภาคประชาชนผู้นำท้องถิ่นคนในชุมชนช่วยกันสอดส่องเป็นหูเป็นตาแทนเจ้าหน้าที่อีกทางหนึ่งด้วยโดยเฉพาะในช่วงนี้ใกล้ช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสช่วงเทศกาลปีใหม่ยิ่งต้องควบคุมเข้มทุกพื้นที่อย่างเข้มงวด